แต่เรามีของเรามาเองเราก็ลืมเนาะ
ภาพข้างในด้วยแล้วก็ข้างนอก งานด่วน
ต้องฝากมอบได้ไหมคะ
ก็มอบก็มีกล่อง
โอเคครับ นะครับสวยครับ
ช้านะครับช้านะครับ
ในนามผู้อำนวยการศูนย์ พรรคเพื่อไทย สมุทรปราการนะครับ เป็นตัวแทนของท่านสงครามกิจเลิศไพโรจน์ท่านพิญโยกิจเลิศไพโรจน์นะครับวันนี้ ท่านทั้งสองได้ มาร่วมมอบน้ำดื่มกับชุด PPE นะฮะมอบให้สภากาชาดนะครับวันนี้
เพื่อนำไปช่วยเหลือ
เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ที่ ประสบภัยจาก โควิด -19 นะครับผมครับ ในจังหวัดสมุทรปราการเราไปแทบทุกจุดนะฮะที่ได้รับประสบภัยครั้งนี้รวมทั้งได้ไป มีทีมสำหรับไปพ่นน้ำยาป้องกันโควิดนะฮะเรามีทีมออกไปทุกวัน เราดำเนินการมา 2-3 เดือนแล้วครับเป็นประจำนะครับ มีการมอบถุงยังชีพ ทั้งผู้ที่ เป็น แล้วก็ พักฟื้นอยู่ที่บ้านนะครับเราได้ มีเจ้าหน้าที่ได้นำไปมอบให้แทบทุกจุดในจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ก็เราคงทำต่อเนื่องตลอดไปนะฮะจนกว่าโควิดจะหมดไปจากประเทศเรานะครับครับด้วยความห่วงใยจากท่านทั้งสองนะครับ ก็ เรา มีสิ่งใดที่เราสนับสนุนได้เราจะทำต่อเนื่องกันไม่ให้ขาดนะครับผม
ผมพิญโยกิจเลิศไพโรจน์นะครับวันนี้มาในนาม มูลนิธิกิจเลิศไพโรจน์ของทางครอบครัวนะครับแล้วก็ Imperial World สำโรงนะครับ วันนี้เรา นำชุด PPE มาบริจาคนะครับ แล้วก็น้ำดื่มจำนวน 5,000 ขวดนะครับ ก็เราพร้อมที่จะร่วมแล้วก็สนับสนุน ทางบุคลากรทางการแพทย์นะครับ ทุกท่านแล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือประชาชนนะครับ ไม่ว่าจะ คนที่กำลังติดอยู่หรือว่า พักฟื้นนะครับ เราก็พร้อมที่จะช่วยเสมอนะครับผมก็ เรามีศูนย์นะครับ แล้วก็เปิดรับข้อ ความช่วยเหลือตลอดนะครับแล้วก็ประชาชนก็จะมาแจ้งที่ศูนย์เราตลอดนะครับว่า อยากจะได้อะไรบ้าง หรือว่าต้องการให้เราช่วยอะไรบ้างนะครับ เราก็พร้อมที่จะยินดีประสานแล้วก็ ทุกๆวันนะครับ แล้วก็ไปช่วยกันฉีดยาพ่นนะครับ ตามศูนย์ หมู่บ้านทั้งหลายนะครับผม โดยเฉพาะหน่วยการแพทย์ด้านหน้านะครับผมแนวหน้าเราก็พร้อมที่จะสนับสนุนทุกอย่างนะครับ ก็ขอให้ทุกคน โชคดีนะครับ แล้วก็ปลอดภัยจากโควิดทุกท่านนะครับผมศูนย์ประสานงานตั้งอยู่ที่ Imperial World สำโรงนะครับ ชั้นใต้ดินตรงที่จอดรถนะครับผมก็จะมีคนรอประสานอยู่ที่นั่นทุกวันนะครับ ก็ มีอะไรประสานได้ที่นั่นครับผม
ก็ในนามของสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทาง Imperial Plaza นะคะ ที่ได้กรุณามอบสิ่งของ มาช่วยกับทั้งผู้ปฏิบัติงานแล้วก็ผู้ประสบภัยโควิดอะค่ะ ซึ่งทางสำนักงานเองก็จะได้นำสิ่งของเหล่านี้นะคะ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อไป เพราะว่าตัวสำนักงานเองก็มีจุดบริการฉีดวัคซีนนะคะ ทั้งที่ตัวสำนักงานที่สถานีกาชาด ที่ 5 ที่ 11 แล้วก็ที่ 2 กาชาด 2 ด้วยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เราก็มีการบรรจุชุด ทานน้ำใจอะค่ะ สู้โควิดให้ช่วยเหลือผู้ที่มีความจำเป็นที่ต้องกักกันตัวอยู่ที่บ้านแล้ว ไม่สามารถดูแลตัวเองได้ หรือผู้เปราะบาง เช่นผู้ชรา ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง ค่ะ เราก็มีจัดชุด ทานน้ำใจไปช่วยเหลือนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งของที่ได้รับบริจาคมาค่ะ เราก็จะนำไปใช้ประโยชน์ต่อไป ก็ต้องขอขอบคุณทาง Imperial ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ